สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนพ้องญาติมิตรญาติสนิทมิตรสหายทีมงานรปภ.ทุกท่านทุกคนครับ เช่นเคยครับพบกันกับผมเช่นเคยครับผมนิมิตครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของทางบริษัทรักษาความปลอดภัย ไอเบส นะครับทุกท่านครับเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้สบายดีไหมนะครับหลังจากที่ทางกระผมนั้นไม่ได้ไลฟ์สดไม่ได้แจ้งข้อมูลข่าวสารนะครับมีเพียงแต่พิมพ์ข้อความโพสต์รับสมัครงานไปนะครับเป็นระยะระยะ นะครับก็เป็นเวลา ร่วมเดือนนะครับที่ไม่ได้มาพูดคุยกัน แน่นอนที่สุดครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการ ประกาศข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางบริษัทรักษาความปลอดภัยให้ทุกท่านรับทราบนะครับเพื่อเป็นข้อมูลเพื่อเป็นการตัดสินใจในการ ร่วมงานกันเนี่ยนะครับก็ขออารัมภบทนิดนึงทุกท่านครับ ท่านใดที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างประเทศภายในประเทศนะครับรวมไปถึงข้อมูลข่าวสารด้านการเมือง นะครับในรัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทยนะครับที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ นะครับพูดถึงเรื่องแรงงาน นะครับเทรนด์อนาคตเนี่ย จะมาแน่นอนที่สุดครับ สิ่งแวดล้อมเนี่ยต้องมานะครับชั่วโมงการทำงาน ต้องมานะครับกฎหมายที่มีคุณธรรมนะครับกฎหมายที่แฟร์เนี่ย จะต้องมานะครับแน่นอนที่สุดครับ ท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะไปต่อให้สอดคล้องกับเทรนด์อนาคตนะครับก็ต้องเลือกบริษัทที่สอดคล้องกับ3กลุ่มนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นชั่วโมงการทำงานนะครับค่าจ้างที่ชอบธรรมนะครับรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วย นะครับแน่นอนที่สุดครับที่กล่าวมาทั้งหมดก็มีอยู่หลายบริษัท นะครับแต่แน่นอนที่สุดหนึ่งในนั้นคือ IFS นะครับ เพราะว่าเทรนด์อนาคตนะครับจะมีการทำงานแค่ไม่เยอะแล้วนะครับ60ชั่วโมงบ้าง40ชั่วโมงบ้างนะครับนั่นก็หมายความว่าทุกท่านทุกคนอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับรวมถึงเพื่อไม่ให้ตกขบวนเนี่ยนะครับก็ต้องหาบริษัทที่ ค่อนข้างที่จะมาตรฐานนะครับแต่ถ้าไปเลือกบริษัทที่ ยังหักเงินขาดงานอยู่ลาป่วยก็ไม่ได้เงินนะครับ ยัง ทุจริตคอร์รัปชันอยู่เนี้ยก็ไม่ได้ไปเกิดที่ไหน นะครับรวมไปถึงการ หางานหาบริษัทที่ไม่ต้องอบรมนะครับไม่ต้องกรอกใบสมัครถึงเวลาทำงานได้เลยนะไม่แนะนำ นะครับก็ ประมาณนี้ครับทุกท่านครับเช่นเคยครับเจอกับผมวันนี้นะครับก็มีข้อมูลข่าวสารต่างๆของทางบริษัทรักษาความปลอดภัย ไอเอฟเอส ให้รับทราบนะครับก็จะมีอยู่2พื้นที่2หน่วยงานขออภัยครับ2พื้นที่ ประมาณ 10-20 หน่วยงานนะครับที่จะแจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ ขอกล่าวภาพรวมของทาง บริษัทก่อนนะครับก็ว่ามีค่าจ้างและสวัสดิการแบบไหนนะครับค่าจ้างและสวัสดิการขั้นต้น นะครับก็คือค่าแรงขั้นต่ำ 529.5 นะครับแล้วก็บวกค่าจุดนะครับค่า incentive นะครับเบี้ยขยันเนี่ยเริ่มต้นที่30 40 50นะครับจนถึง100 200นั่นแหละนะครับก็คือมาปุ๊บก็ได้เลย นะครับรวมๆก็ประมาณ580อัพ นะครับทางบริษัทเนี่ย จะทำงาน6วันหยุด1วันกรณีที่ทำงานวันหยุดนั้นจ่าย2แรงนะครับรวมไปถึงมี7 day นั่นแหละความหมายเดียวกัน นะครับบริษัทมีเงินยืมรายอาทิตย์อาทิตย์ละ700นะครับวันอังคาร300วันศุกร์400นะครับเงินออกทุกวันที่1ผ่านบัญชีธนาคารกสิกร นะครับตัดรอบ23ชน22ออกวันที่1นะครับแล้วก็ กรณีที่พนักงานทำความผิด โน่นนี่นั่นเกเรงานขาดงานนะครับไม่มีการหักเงิน ภาพรวมทั้งหมดก็คือเราปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานโดยเคร่ง นะครับไม่มีปัญหาและอุปสรรคเรื่องนี้แน่นอนนั่นก็หมายความว่าเวลาท่านทำงานนะครับเงินออกตรงแน่นอนนะครับเรามีรายการเงินเข้าเงินออกชัดเจนโน่นนี่นั่น นะครับ ส่วนการรับสมัครงานนะครับแน่นอนที่สุดครับก่อนที่จะเป็นพนักงานเนี่ยเราก็ต้องอบรมกันก่อนนะครับอบรมตามหลักสูตรพรบ40ชั่วโมง นะครับกรณีที่มีใบทพ12แล้วก็จะอบรมrecurrent ทบทวนเรื่องวัฒนธรรมองค์กรก็อบรม1วัน นะครับแน่นอนที่สุดเขียนใบสมัครไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่สตช.โน่นนี่นั่นนะครับก็จะมีขั้นตอน2วัน4วัน แล้วแต่ นะครับโอเคแน่นอนที่สุดครับก่อนที่จะ ให้มาสมัครเนี่ยงานรปภ.ของทางบริษัทจะมีสเต็ปแบบนี้ครับจะไม่มีการให้พนักงานมาสมัคร โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าอยู่หน่วยงานไหน นะครับหรือรอเรียกไม่มีถ้ามีการนัดหมายนะครับมา สมัครงานมาร่วมงานเนี่ยนั่นก็คือรับแล้ว 99.99% นะครับอีก 1% นั้นก็เหลือแต่ท่านจะมาอย่างเดียว นะครับนั่นก็หมายความว่าก่อนที่จะ รับพนักงานเข้าไปเนี่ยนะครับหน่วยงานนั้นคือจะต้องขาด นะครับแล้วทีนี้กรณีขาดทางบริษัทจัดการยังไง ก็จะมีสแปร์ส่วนกลาง นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลนะครับเวลาที่โทรมาสอบถามนะครับหรือไลน์มาสอบถาม ทางเจ้าหน้าที่จะถามว่าชื่อเสียงเรียงนามส่วนสูงน้ำหนักโน่นนี่นั่นนะครับเพราะว่าทางบริษัทเนี่ยจะ มี standard ของเขาอยู่แล้วถ้าท่าน ไม่ผ่านเกณฑ์ไม่ติดโน่นติดนี่ขึ้นทะเบียนไม่ได้เขาก็จะบอกเลยว่าอ๋อไม่ได้นะครับหรือสอบถามว่าลงหน่วยงานนี้ได้ไหมลงหน่วยงานได้นั้นได้ไหมนะครับถ้ามันเต็มเจ้าหน้าที่ก็จะบอกเลย นะครับผมก็จะบอกเลยว่าลงไม่ได้นะต้องรอโน่นนี่นั่นนะครับจะไม่มีการนัดหมายให้มาสมัครงาน นะครับ แน่นอนที่สุดครับถ้าหากมีการนัดให้มาสมัครโดยที่ยังไม่มีโรงงานเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับเสียทั้งความรู้สึกโน่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นนะครับ ก็ขอฝากเนาะโอเคเริ่มเลยนะครับหน่วยงานพื้นที่พิกัดแรกที่จะแชร์ก็คือ บางฉลงบางพลี นะครับบางนา นะครับก็จะอยู่แถบ เซ็นทรัลบางนานะครับยาวไปจนถึงนิคมเวลโกกม36นะครับบริเวณนั้นจะมีกลุ่มคอนโดแถวแถวเซ็นทรัลบางนาก็จะเป็นกลุ่มคอนโดนะครับขยับมาที่บางฉลงเวลโกก็จะเป็นศูนย์กระจายสินค้าคลังสินค้าโรงงานแล้วนะครับ ก็ขาดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับหน่วยงานนี้เขตนั้นบางฉลงมีที่พัก นะครับรับทุกจังหวัด นะครับเหนือกลางอีสานใต้ได้หมด นะครับไม่ติดขัดปัญหาและอุปสรรคนะครับมาจอยกันก่อนกรณีที่เงื่อนไขปกตินะครับ ก็กรณีที่เป็นคู่ผัวเมียนะครับคู่สามีภรรยาแน่นอนที่สุดครับ เวลาเราทำงานเราก็อยากไปเป็นคู่มาเป็นคู่นะครับเราก็จะทำข้อตกลงกันก่อน MOU กันก่อนว่าเอ้ยคุณ ห้ามหึงหวงกันนะอะไรประมาณนี้นะครับเบสิกขั้นพื้นฐานทั่วไปส่วนพี่น้อง3จังหวัดเราก็รับปกติครับเราก็จะมาคุยกันก่อนว่าเอ้ยคุณคุมผ้าได้ไหมไม่คุมได้ไหมหรืออะไรยังไงนะครับคุณละหมาดเวลาไหนเวลานี้เวลานั้นก็จะมีการ คุยกันก่อนนะครับถ้าโอเคก็มาได้เลยนะครับ ก็จะมี DHL นะครับ DHL Group DHL BLC DHL บางฉลง DHL Makro DHL BLC นะครับ DHL PNG Shopee นะครับ Samsung ไทยยามาฮ่ามอเตอร์ไทยซัมมิตซิลฟิล์มนะครับ แถวแถวนั้น คอนโดมีสไตล์นะครับเซ็นทรัลบางนาตอนนี้ขาดอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ อยู่แถวๆนั้น นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้รับทั้งผู้หญิงและผู้ชาย นะครับผู้หญิงจะอยู่ตรงแถวแถว บางพลีบางฉลงนะครับ ก็ขออนุญาตตอบคอมเมนต์โอเคหน่วยงานไหนบ้างครับคุณ หนุ่มต๋องคนอุ้มหมา คนอุ้มเมาโอเคนะครับก็แถวแถวบางฉลงครับบางฉลงบางพลีบางนานะครับอยากเป็น IFS จังโอ้ยินดีเลยครับรับ อายุเท่าไหร่ก็18ขึ้นไป นะครับจนถึง50ลงมานะครับ เนาะแล้วก็พื้นที่ที่2นะครับที่จะแชร์ก็คือพื้นที่พระราม9อีตันไทยรัชดา นะครับก็จะมีทั้ง เหมือนกันครับเงื่อนไขรับทุกจังหวัด นะครับ ก็ มีทั้ง The Street CW นะครับอีตันไทยนะครับแล้วก็คอนโดต่างๆนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ว่างงานในกำลังมองหางานอยู่นะครับอยู่แถวรามก็ดีหรืออยู่ตรงไหนก็ดีนะครับแต่แถวพระราม 9เนี่ยขาดแต่ผู้ชายเนาะ นะครับขาดเฉพาะผู้ชายเพราะฉะนั้น พี่น้องท่านใดที่แบบว่างงานกำลังมองหางานอยู่นะครับก็ search ดูในเน็ตก็ได้ครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันหมดยุคหมดสมัยแล้วที่ จะไปหางานตรงนั้นตรงนี้ดูประกาศ ที่ติดอยู่บอร์ดไม่มีแล้วนะครับดูโซเชียลได้เลยว่าตรงนี้รับสมัครไหมตรงนั้นรับสมัครไหมนะครับเพราะว่างานปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะหายากเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องเลือกงานที่โอเคหน่อยโดยเฉพาะสายงานรปภ.เนี่ย มีหลายท่านหลายคนที่แบบชอบ เป็นทางเลือกสุดท้ายนะครับนั่นก็หมายความว่าคนก็ต้องการเยอะเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ผู้คนจะไม่ค่อยมาทำนะครับก็เป็นโอกาสเหมาะที่จะเปิดโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องนะครับที่ว่างงานกำลังมองหางานอยู่เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับแล้วก็คู่แข่งน้อยด้วยคนที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะสามารถเติบโตได้ใน งานรักษาความปลอดภัยในระดับต่างๆนะครับปัจจุบันค่าแรงสูงมากยอมรับนะครับ700 800 900ยังมีเลย นะครับ และก็งานรักษาความปลอดภัยเนี่ย จะไม่ใช่แบบเดินแล้ว นะครับเทคโนโลยีเนี่ยจะเข้ามา disrupt แล้ว นะครับหมายความว่าเรื่องภาษานะครับเรื่องคอมพิวเตอร์เรื่อง AI เนี่ยจะเข้ามามีบทบาท มากนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องท่านใดที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิหรือมีทักษะ skill ด้านงานรักษาความปลอดภัย แนะนำให้มาทางด้านนี้ครับจะได้แบบได้งานชัวร์ๆไม่ต้องตะลอนหานู่นหานี่ นะครับสมัครปุ๊บได้เลย ง่ายแน่นอน นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจะได้ร่วมงานกันกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ว่างงานกำลังสนใจงานรักษาความปลอดภัยอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะไปทำที่บริษัทไหน นะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบถามเพื่อนเนาะถามเพื่อนถามลุงป้าน้าอาถามพรรคพวกกันนี่แหละ นะครับพรรคพวกเราก็จะในกลุ่มในเฟซก็จะมีข้อมูลอยู่ว่าเอ้ยบริษัทนี้ดีบริษัทนี้ไม่ดีนะครับแต่ก็ต้อง เรารับข้อมูลมาแล้วก็ต้องวิเคราะห์สังเคราะห์ นะครับว่าเอ้ยมันใช่ไหมหรืออะไรยังไงโฆษณาเกินจริงไหมนะครับก็งานรักษาความปลอดภัยผมก็ผ่านมาหลายบริษัทแล้วนะครับผมมาอยู่ไอเบสก็นี่แหละ ปีที่4ปีที่5แล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะครับก็ทำตั้งแต่วัยรุ่น <laughs> งานรักษาความปลอดภัยทำตั้งแต่วัยรุ่นนี่แหละนะครับจนมาถึงเฒ่า นะครับจนปัจจุบันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะก่อนที่จะมาทำนะครับโอ้โห สมัครงานยากมากนะครับไปตรงนี้ก็ไม่รับตรงนั้นก็ไม่รับหมายความว่าเขารับอยู่ เขียนใบสมัครอยู่รอเรียก <laughs> นะครับไปนี้ก็รอเรียกนะรอเรียกโอ้โหเปลืองรูปถ่ายเนี่ยเป็นกระตัก นะครับ แต่ทีนี้เรา มีบทบาทหน้าที่นะครับ มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องดูแลอย่างเนี้ยมันรอไม่ได้ นะครับถ้าจะไปเก็บขวดขายก็มีคู่แข่งอยู่แล้วนะครับแล้วงานอะไรที่มันตอบโจทย์เราได้นะครับงานง่ายๆงานตรงแฟไองานห้างไหมโน่นเนี่ย นะครับ มันก็ ลำบากเหนื่อยนะครับยกโน้นยกนี้ยกนั้น นะครับแล้วก็ OT ก็ไม่ค่อยมีนะครับก็เลยเป็นรปภ.นี่แหละนะครับก็ หลายคนนะครับมองว่ารปภ.เนี่ยไม่ดีเนาะโอ้ยดูหมิ่นเหยียดหยามโน่นนี่นั่นนะครับทำงานก็เยอะ แต่มีบางคนที่เขาไม่ได้สนไม่ได้แคร์ว่าเป็นงานอะไรขอเป็นงานที่สุจริตนะครับเขาก็จะ มาทำเลยนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งเก็บเงินชั้นดีแน่นอนงานรปภ.นะครับโดยเฉพาะบริษัทไหนที่แบบค่อนข้างที่จะ performance ดีหน่อยนะครับค่อนข้าง